อ่าจัดหนัก เลือดเยอะๆเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสู่สุขคนทั้งในและต่างประเทศเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านนี่ที่เข้ามาให้กำลังใจติดตามรับชมนะครับขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจะไปแสบกันนี่ก้อยขมๆนี่ครับ ฝากกด แชร์กดติดตามกันจักหน่อยนะครับกดกระดิ่งนะครับอ่า เลือดหลายๆนะพี่น้องใส่ว่าหันนี่ ครบเสร็จเลยนะครับตับหวานก็หลาย ก็หลายขึ้น อืมมาละ ผักใส่ ขึ้นฟ้ากับแม่ อ่า ข้าวข้าวคมๆกันเลยนะครับ โอ้ยข้าวเหนียวเต็มพอรอดีเลย <laughs> ชุดเล็กชุดเล็ก ตับตับตับ อืม ขม ขมลึกขมลึกโอ้โห ลิ้นฟ้าครับผม ปังเขาให้ โอ้ย จัดตับให้หนักๆนะครับคลิปนี้ เขาก่อนเขาก่อนจังหน่อย อืม อือหือ โอ้ยสุดยอดเลย แมงวันก็มาอีกแล้วเด้อเนี่ยโอ้ย รำคาญดิ กินในมุ้งกับท่านได้ซื้อมุ้งมาอยู่ <laughs> เนาะ อ่าลูกโดดนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่จั่งซี้ อื้อหือ ผมยังบ่ได้ไล่พี่น้องเด้อไล่แมงวัน อืมลูกโดดเบิ้ลไปเลย สำหรับท่านที่บ่ทานเนื้อดิบนะครับขอโทษด้วยครับ ถ้าเขา มารับชม บ่มักแต่บ่มักกินแต่มักเบิ่งอันนั้นก็ขอบคุณหลายๆครับ อืม อื้อหือ นัวไปตะพื้ตะพื้อ อืมมะระก็มี อ่า มันจะแนวขมๆเลยพี่น้องเอ้ย เลือดหายไปเลยข้าวคั่วมันดูด อืม เดี๋ยวอีกเครื่องนึงฮ่าฮ่า เอาแต่กลมหลายผักไอ้อื่นแน่เนาะพี่น้องเนาะ อืมแมงวันก็ได้ โอ้ข้าวเหนียวติด เออ มาเด้อมาเด้อ อ่า เผ็ดหลาย สะใจ สะใจยามมื้อแลง หนวดผักไส้ หรือว่าจะมะระขี้นกนั่นเอง เอิ้นบ่คือกันเอิ้นต่างกัน แต่กันเดียวกันล่ะ อืมเดี๋ยวคุยตับกันนี่ตับตับตับ อืม เอ้า จังเลยนะอืม โอ้ มื้อนี้สิเน้นแต่ ลิ้นฟ้าเลยพี่น้องเอาให้เบิด มาละเอาไว้ก่อน อืม ถือแต่ลูกโดดบาดใด หูอื้อไปแล้วเออ อืม สะใจ <laughs> จักสอนจักมือแล้วเด้อบัดนี้เด้อ หูอื้อไปแล้ว เผ็ดจนหลงทางกลับบ้านแล้วมั้งนี่ อืม จำเบี้ยจำเบี้ย โอ้โห อ่า อ่า ถือใจเลยพี่น้องหลายๆคนเนาะ อื้อหือ ฟ้อนก่อน ข้าวเหนียวติด ลิ้นฟ้านี่กินเข้าไปแล้วมันจะออกร้อนครับ ออกร้อนข้างใน เป็นสมุนไพร สายสมุนไพรก็น่าจะรู้จักดีเนาะ <laughs> อืม สายขมสายหยัง โอ้ข้าวเหนียวก็ได้ น้ำมันพืชมาจุ่มไหมนะ เนาะพี่น้อง หลงไปแล้ว อืมอันนี้แหละส่วนซ่อมอืม อืมจักโบกกันนะฮะ อือฮึอืม ยำหอดแมงวันซะบ่ฮะมันจังได นี่หยาโปดบ่กินดอก อ่าสุดท้ายแล้ว คำปมคำปมมือนะเนาะพี่น้องเนาะคำใหญ่ๆจังหน่อย อืม เออมันต้องเผ็ดจังซี่มันค่อยสะใจ อืมตับ ออกหอนคอ อืม อ่า มีแห้ง ลมปาน วิ่งกระชูด เอาละเนาะพี่น้องแซ่บหลายอู้ว้า โอ้เผ็ดคักพี่น้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับพอหอมปากหอมคอครับจัดก้อยชุดเล็กไปนะ ข้าวเหนียวห่อนๆเนาะพี่น้องเนาะผักแก้มเยอะหลาย โอ้เผ็ด ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ <laughs> เผ็ดลึกอีดีพี่น้องโอ้ดีๆ นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งนำครับจะได้รับการแจ้งเตือนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม โอ้โอเคครับเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ โอ้เผ็ดแห้ง <laughs>